กุ้งเขย่าหรือกุ้งอบเกลือ ทำง่ายมากเลย แค่น้ำตาลกับเกลือ ล้างกุ้งให้สะอาดนะคะ หลายๆน้ำ เสร็จแล้วเอากุ้งใส่ไปในหม้อ ใส่เกลือไป2ช้อนโต๊ะ วันนี้ใช้ดอกเกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก2ช้อนโต๊ะ ปิดฝาติดแก๊สเลยค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ ปิดฝาไว้สัก 2-3 นาทีแล้วเราก็เขย่า แล้วก็ปิดฝาต่อไปเลย สัก 2-3 นาทีเรามาเปิดแล้วก็เขย่าค่ะ กุ้งที่สุกแล้วก็จะเป็นสีแดง เปลี่ยนสีนะคะ เปลือก กุ้งที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสียังดิบอยู่ค่ะ เราจะเขย่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกุ้งเปลือกเป็นสีแดงเสมอกัน แล้วเราก็จะปิดไฟต่อไปอีกสัก
2 นาที
เพราะว่าข้างในตัวกุ้งจะได้สุกเท่าๆกันแบบข้างนอก สูตรนี้ไม่ใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำกุ้งจะออกมาเอง เสร็จแล้วค่ะ เราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้มากินกับกุ้งเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ทำบ่อย ต้องไปย้อนดู
คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เนื้อกุ้งเด้งๆ
แซ่บถึงใจเลยค่ะ กุ้งสดๆ เนื้อกำลังดีนะคะ เนื้อกุ้ง ไม่เหี่ยว สูตรนี้แนะนำเลยค่ะ รับรองจะติดใจ